อร่อยเหมือนกินที่อังกฤษเลย
พี่คริสเคยเห็นแบบคนแต่งตัวแรงๆปามี่
ปามีปามี
บังเอิญมาก เริ่มต้นที่ แปดร้อยเก้าสิบ เท่านั้น
เฮ้ยเฮ้ย
มากเออค่ะรับค่ะ
อันนี้เลยอะ เจ๊คือไป
ฉันรับหมดเลย
ดูนางแบบไหม
ดูทุกวันก็ได้ดู
นี่ นี่
เอ้ย
สวยไหมคะโรงแรมนี้คือสินธรคาพินสกี้ซึ่งเป็นโรงแรมที่สามารถเดินทะลุแบบสวนเขามาได้เข้ามาตรงนี้
สวยมากเลยอะ ก็คือเข้าทางหลังสวนก็ได้เข้าทางต้นสนก็ได้
ที่นี่คือบ้านของฉัน
บ้านกูแบบ
นี่คือบ้านของฉัน
drop เลยอะบ้านกู drop เลย ไม่ได้อยู่ในโซนนี้ไปเลยไม่ได้อยู่ในโซนนี้ไปเลย
คือที่นี่เนี่ยตอนกลางวันอ่ะพี่คริสชอบมาหนึ่งคือมันเงียบ
ชอบมาอีก
สองคือมันมี afternoon tea ที่แบบ
afternoon tea อีกไม่ใช่กูเลย
พลอย มันน่ารักมากฉันจะพาเธอมาดูอ่ะไปดูก่อนเรามีที่นั่งไว้แล้ว
บ้านเขา
อันนี้คือเป็น afternoon tea ที่พี่คริสสั่งจริงๆก็คือต้องยืนเพราะว่ารากไม้จะบังหน้า
บางคนก็อาจจะไม่ได้มาอยู่ที่โรงแรมนี้ไม่ได้มาพักแต่ว่าสามารถมาแบบกินมาแบบดื่มด่ำกับบรรยากาศอะเนาะ
มันชิลอะใครเอาหนังสือมาอ่านก็ได้นะคะ
เขาแบบเป็นคนที่อ่านหนังสือไงเรา ศูนย์ในส่วนของเราที่ไม่ค่อยมาบ่อยก็คือต้องต้องถ่ายรูปไว้ก่อนเก็บเป็นสต็อกว่าเออเรามา
สำหรับตัวชาวันนี้ที่เสิร์ฟค่ะก็จะมีเป็น Red Rosette กับ Assam Earl Grey ค่ะ เป็นชา organic tea นะคะ ที่เราจะเสิร์ฟคู่กับตัว afternoon tea นี้นะคะ แล้วก็สโคนของเรานะคะ อร่อยมากนะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านบอกว่าอร่อยเหมือนกินที่อังกฤษเลย
ว่าไปแล้วเหมือนกินที่อังกฤษเลย
ตอนอยู่อังกฤษก็คือไปเยี่ยมพลอยเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างคือแบบปังมากแต่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตฉันหยิบน้ำหนึ่งหนึ่งขวดขวดใหญ่พี่คริสต้มน้ำเอาเราไม่ซื้อน้ำน้ำที่นี่แพง
แน่น กินนะไม่ได้เขาไม่ได้ต้มน้ำต้มน้ำเสียเวลาก็คือกินน้ำ tap ได้เลยค่ะ พี่คริสเคยเห็นแบบคนแต่งตัวแรงๆเหมือนใส่ชุด Milin เลยอะใครอะนั่นใช่มี่ป่าวอะ
มี
แม่มี่
ปามีปามี
ปามี่
สวัสดีสวัสดีค่ะบังเอิญมาก
บังเอิญมาก
Horwang Sister
เชิญค่ะเชิญเชิญตรงกลางเลยค่ะ
แล้วก็ใส่ชุด Milin แต่ก็คือบังเอิญเราก็ใส่ชุด Milin ด้วย
เราจะมีเหมือนกันเลยวันนี้
มันไม่ได้นัดอะไรกันเลยอะ
ใส่ใส่ทุกวันไงคะ
เอาใส่ทุกวัน
ปามี่ทำอะไรคะวันนี้
วันนี้พิเศษมากๆเลยเพราะว่ามีโปรเจกต์พิเศษส่งท้ายปีเป็นโปรเจกต์ holiday เผื่อเพื่อนมีเวลาก็อยากจะจุบตัวขึ้นไปดูหน่อยเอ
อ่ะน่าสนใจ
น่าสนใจ
อ
ไปค่ะ
อย่างชุดนี้นะคะลิน X Pomelo นะ
ทำไมคะ อ่ะ ป้าไป X กับ Pomelo เนี่ยทำให้ราคาของ Milin จับต้องได้ง่ายขึ้นใช่ไหม
ใช่แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยที่เป็นแบรนด์กับแบรนด์มาแบบโปะกัน
โปะกัน
get ปะอ่ะเดี๋ยวต้องไปดูเดี๋ยวต้องไปดูเพราะว่ามันมีเป็นแบบเป็นคอลเลกชันที่ค่อนข้างแบบ
เออ
ครบสูตรอุ้ยขายของไม่หยุดเหมือนกันเนาะ
มันก็ต้องขายไงแม่เพราะว่ามันปลายปีแล้วอะ
เราดื่มชาแล้วมันลื่นคอมาก
ลื่นลื่นคอมาก
มันเหมือนมัน
ชา
เสียงดี
กรอกมัน
ที่นี่มันแบบ
มากตอนนี้
มันกรอก
แล้วเสียงเสียงเสียง
อย่างนี้เนาะ เอ้ย
เอ้ยโอ้ ยไหนเสื้อผ้าขอดูหน่อย
นี่ไง
นี่ก็คือ
นี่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 มิลิน
ใช่ไหมดู
X Pomelo มีทั้งหมด
อืม
ยี่สิบสาม สไตล์และราคา
อ่าฮะ
ยังไงคะ
เฮ้ยหายใจไม่ออก
หายใจไม่หายใจไม่ออกมันเป็นยังไง
เริ่มต้นที่ แปดร้อยเก้าสิบ เท่านั้น
เฮ้ยเฮ้ย
มาก
อันนี้
ก็คือ
เออ
เลยอ่ะ
รับค่ะรับค่ะฉันรับหมดเลย
เจ๊คือไป
ดูนางแบบไหม
ดูบุบวับก็ได้ดูดูดู
นี่นี่
เอ้
เอ้
ย
ยได้หรอมี่
เบิกนางแบบจ้า ลุคแรกเบิกนางแบ
ไปค่ะโอ้
บ
my god
Oh my god
โปรเจกต์คือ Collection Holiday สำหรับ Celebrate
อ๋อ
ใกล้สิ้นปีแล้ว get ไหม
งาน festive
วิบวับวิบวับวิบแต่มีไหมชุดแบบว่าคือมันแบบชั่วโมงเร่งด่วนชั่วโมงเร่งด่วนสมมติฉันไปทำงานวันสุดท้ายแล้วฉันก็
งาน festive
โบ
ไม่มีแบบเวลาที่จะกลับบ้านฉันสามารถแบบฟักแปลงร่างมีหรือเปล่า
ไปเลยใช่ไหมสามารถไปทำงานได้เลยใช่ไหม
ไปเลยไปทำงานได้ด้วย
ก็คือ quick change โดยการถอดหรืออะไรเงี้ย
อ่ะทำงานชุดนี้ทำงานที่ไหนทำงานที่ไหน
เชน
ชุดอันนี้มุกนะคะ
มึงนี่นะมี่
อะไรนะ สำหรับปาร์ตี้เบาๆ แล้วก็ไปเหมือนแบบเขาดงเขาดาวดินเนอร์
ปาร์ตี้เบาๆ
ทำงานก่อนก็ไปดินเนอร์กับหนุ่มต่อ แล้วก็สามารถไปปาร์ตุ้งปาร์ตี้มันคืออะไรที่มันแบบ
อ๋อ
day to night night to day ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวได
Night Today
้
มันเป็นได้ทั้งสาวปาร์ตี้มันเป็นได้ลูกคุณมันเป็นแบบว่า
เหลือไปงานแต่งยังได้เลยนะเนี่ย
ไป
เยอะเหมือนกันเนาะโอเค
ลองให้น้องนางแบบลองทำหน้าดูซีเรียสทำงาน
เอ้ย
อ่า
โห
จริงจังจริงจังทำงาน
อ่ะเครียดอ่ะโอเคทานข้าวกับแฟน
โอ้
ทานข้าว
เฮ้ย
อ่ะยิ้มหวาน
กับแฟนแอปแอปขึ้นมานิดนึงอ้าวจะอ้าวอาหารอร่อยไหมคะ
อ่า
โห
รักถ่ายรูปให้หน่อย
โห
ปาร์ตี้ละปาร์ตี้ละปาร์ตี้ละสนุกมากสนุกมาก
อ่า อ่า
คือรุ่นหนูอะเดี๋ยวนี้มันจะแต่งงานกันเยอะหนูก็อยากรู้ว่าอ่าถ้าจะเกิดแบบว่าเออใส่ชุดไปงานแต่งแล้วแบบ after มันคือลุคเดียวกันอย่างเงี้ยได้ไหมมีไหม
อ่ะลุคนี้ขอเชียร์ลุคนี้ อันนี้มันเป็นชุดหมีแล้วเวลาใส่ยาวๆก็สามารถเป็นแกมแกรมแล้วก็เปิดหลังได
อ่ะอันเนี้ย้คือสไตล์น้องแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบว่าสาวแบบผู้หญิงหน่อยอย่างเงี้ยได้ไหม
เออ นี่เชียร์ชุดนี้
เอ้ยน่ารักใช่
โอ้ ยชุดนี้นิ่มมาก
น่ารักชุดนี้เป็นคุณได้อยู่เออได้ได้ชุดนี้ได้
ชุดนี้ดีมากเห็นไหม
ราคาตัวนี้ละแม่พูด
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า
เฮ้ยเฮ้ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
แกดูดิ ไม่มันดีมากคือ
ตัดภาพไปมิลลินคือแบบ
ขอบอกว่าต้องกดให้ทัน
ก็คือชุดต่อไปนี้จะเป็นชุดแบบว่าปิดดีลสำหรับคนที่ต้องการล่าล่า
อุ้ย
เป็นชุดของ hunter
คือ
Hunter เสือสาว
ใส่ไปทุกคนต้องมอง
ก็คือชุดปิดงบปลายปี
ปิดงบปลายปีปิดงบ
เอ้ย
อ่า
ปลายปี
ถูกชุดปิดงบปลายปี
หรือว่าชุดนี้ค่ะ
คุณมิลินขอเพิ่มความเผ็ด
อ่า
ขอคุณมิลินและกันป้าทั้งเทปเหมือนกันเนาะ เพิ่มความเผ็ดใส่พริกลงไป อันนี้เป็นชิ้นที่ดิฉันคิดว่ามันแซ่บซ่าที่สุดในคอลเลกชันนี้ค่ะ
อ่า โอ้ย
ปิดงบมาได้เลยค่ะ
Oh my god
โอ้ยสับฮึบฮึบฮึบ
คนเนี้ยเขาเป็นแค่นางแบบ แต่คนเนี้ยมาจาก inner ใส่ชุดนี้แล้วมันต้องเต้นยังไงปิดงบประจำปี
เนี่ย
ปิดงบประจำปี
ห้าสี่สามสองเฮ้ ลูกสองลูกสองลูกสอง
ลูกสองลูก ดูดิดูดิมันใส่กับอย่างอื่นได้เอวส่งเอวสูงนี่มันก็ใส่
มาไม่
เธอ
กับที่ฉันใส่อยู่ได
ก็ถึงบอกไงว่าจ้ริงๆแล้วทุกอย่างอ่ะมันสามารถ drop ให้มันแบบว่าไม่ได้แบบ
เป็น street ได้ถูก
ปาร์ตี้ขนาดนี้เออก็คือเราเป็น street มากคือใส่เป็นเสื้อยืดใส่กางเกงยีนอะไรมันก็ได้
ไม่แต่ชุดนี้ก็คือปิดงบประจำปี hunter จริงๆแหละ
ใช่มันเหมาะสำหรับแบบ
จริง งานล่า
เออโดยเฉพาะเขาดาว
ห้าสี่สามสอง
เออนับถอยหลังถู ก
อย่างเงี้ย สุดท้ายแม่อันนี้เราซื้อได้ที่ไหนบ้าง
ซื้อได้ที่เว็บไซต์ Pomelo นะคะ Application
แอป หน้า
หน้าร้าน
ใช่แล้ว
ซึ่งหน้าร้านมีเปิดใหม่แบบตอนนี้ที่
หลายที่อยู่
Pomelo ยี่สิบเอ็ด ก็ปังนะ
เออเออใช่ใช่
สยามเซ็นเตอร์นะ ปังนะ คือมีหลายที่มาก
เฮ้ย
ลองเข้าไปดูข้อมูลได้ ไซส์เซยจะมีหรือเปล่า อันนี้นะคะ มีทั้งหมดกี่ไซส์ หกไซส์ค่ะ
<laughs> วู้
เอ็กซ์ เอส ถึงเอ็กซ์
เฮ้ย
เอ็กซ์ แอล นะคะ
อยู่แล้วถ้าเกิดว่าคนที่เขาเป็นแฟน Milin แฟน Pomelo แล้วเขาอยู่ต่างประเทศเขาทำยังไงอ่ะ
ข่าวดีค่ะ
ข่าวดีค่ะ
มีขายค่ะ
เดี๋ยว
มีใครเหรอ
เราถูกต้องเรามีที่อินโด
หนึ่ง
สิงคโปร์ มาเลเซียอันนี้ฝากด้วย
วันนี้ขอบคุณนะคะพี่มี แล้วก็ขอบคุณ Pomelo ด้วยเนาะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณโรงแรมนะคะ
โอ้ตายละ
SINDHORN KEMPINSKI นะคะ
bye bye นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอมามอยกับเพื่อนต่อ ฉันเลือกแล้ว
ฉันฉัน
ฉัน
ฉันชอบสองอันนี้กางเกงนี่เดี๋ยวฉันใส่กับใส่กับไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรแบบเสื้อยืดแบบ แต่ต้องตัดนิดนึงนะคะมันแบบเออ
เออ เฮ้ยได้
อะไรอ
มันไม่ได้ยาวมาก
ไม่ยาวมากเลยแม่ถึงนมแล้วนะ
แต่ถ้าชุดนี้เวลานั่งก็สามารถหนีได้
โอ้ my god
มันก็มีเปิดหลงเปิดหลังอะไรอย่างนี้ไง
โอ้ my god
ปิดดิวปิดดิวเป็นงบเป็นงบ
แม่ลูกสองแล้วนะแม่ลูกสองแล้วนะ ลูกสองแล้วนะ